อ่า สวัสดีครับ จริงๆ ตั้งใจจะไปนอนละคืนนี้ง่วงนะครับ แต่ดันมาเจอ project ใหม่ ซึ่งเป็น project เกม Play to Earn อันใหม่นะครับ ซึ่งเอ่อไม่รู้ว่าเขาเปิดตัวหรือยังแต่เราดันมาเจอเนาะ ซึ่งเป็นเกมประเภทเอ่อ Multiplayer Monopoly Game on bitkub Chain นะครับ พอมันขึ้นว่า bitkub Chain นี่ผมสนใจเลยเพราะว่ารู้สึกตอนนี้ชอบ bitkub มากนะครับ ก็กำลังพยายามศึกษาดูว่าตัวเกมเป็นยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าอันนี้คือเว็บ demo เนาะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา overview กันดูว่าเกมนี้เป็นยังไง น่าเล่นไหม Free to play เป็นยังไง เอ่อ ตัวเกมน่าสนใจไหม แล้วมันน่าลงทุนหรือเปล่านะครับ ทีเนี้ยอย่างแรกเลยเนี่ยผมก็ขอเปิดดู roadmap ก่อนเลยนะครับ เอ่อ ดู roadmap เนี่ย ค่อนข้างงงนะครับ คือโอเค ตอนนี้เราอยู่ใน คิว สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คือพอดูปุ๊บเนี่ย มันบอก คิว สี่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมี Demo on Web ก็คงอันนี้ครับ มี Demo on Web แล้วก็บอกว่ามี Block Photo Back Marketplace Open Farming นะครับ คือ อันนี้มัน Open Farming นี่คือมันเปิดแสดงว่าอยากจะเปิด จะเปิดเหมือนอันนี้เหรอ เปิดเหมือน Axie ที่มีอะไรอะคาตานะเป็นของตัวเองเนี่ยเหรอ นะครับ พอดูจาก demo เว็บเนี่ยมันมี Farming เนาะ แต่ตอนนี้มันเป็น demo นะมันฟาร์มไม่ได้เนาะ เออ มันฟาร์มคือแบบ คือ project เขาดู feature เยอะมากนะ แต่ผมสงสัยเขาจะทำทันไหมเนี่ย ดูแบบ มีลอตเตอรี่ มี นั่นนี่นู่นเนาะ คือตอนเนี้ยกดอะไรก็ ไม่ได้นะครับ เออ มันก็มี demo เกมอยู่เนาะ เออ จริงๆ มี demo เกมให้ลองเล่นด้วยเนาะ เป็น Unity เนาะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขออ่านศึกษาก่อน นะครับ อย่าเพิ่งอะไรมากนะครับ เออเขาสิ่งที่ผมประหลาดใจก็คือเขาบอกว่า full game มาปีหน้า นะพร้อมกับระบบของเขามี cloning ไม่แน่ใจคืออะไรหมายถึงมี auction item อ่ะมีประมูลเหรอ มี Absorb System คืออะไรไม่รู้นะครับ มีลอตเตอรี่นี่เข้าใจได้เนาะ คือเหมือนกับ เหมือนกับจะเปิดขายเหรียญแล้ว farming ก่อนเปิดเกม เออ น่าปวดหัวเหมือนกันเนาะ เออปกติเกม เอ็น เอฟ ที เนี่ยเขาจะเปิด ไอ ดี โอ ไอ จี โอ เหรียญเสร็จแล้วก็ เปิดเกมเลยนะครับ เกมเล่นเลย แต่อันนี้เปิดฟาร์มก่อน เออ งงนะครับ เรา อ่ะ ผมตีว่าสมมติว่าพวกนี้ยังไม่เกิดละกัน สมมติมาเกิดพร้อมไป full gaming ละกันนะครับ แล้วก็มีอ่าไอฟังก์ชันของเกมแหละนะครับ ไล่ไปเนาะ ทีนี้ ก็มาดู Tokenomic Design มันหน่อยเนาะ ซึ่งพอดูแล้วก็แบบว่า อืม นะครับ ดูตัว Tokenomic มันหน่อยเนาะ คือเขาแบ่งเหรียญออกมาเป็นสามเหรียญเนาะ ซึ่งเออเพิ่งเคยเห็นนะครับ ปกติเห็นสองเหรียญนะ คือตอนนี้เข้าใจละ คือเขาแบ่งเป็น utility token เนี่ยเรียกว่า เค เอ็ม token เนาะ ซึ่งใช้ซึ่งใช้ในเกมนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีตัว governance token นะครับ ก็ ก็เป็น governance token นะครับ แล้วก็อาจจะสามารถมีฟีเจอร์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็มีอะไรไม่รู้เนี่ยออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ คือประมาณว่าเหรียญเนี่ยมีฟีเจอร์ใช้งานน้อยตามลำดับเหมือนเป็นลำดับหนึ่งลำดับสองลำดับสามนะครับ เออ ตัวเกมของเขาปึ๊บเนาะอย่างตรงเนี้ย เดี๋ยวนะมันอ่าเดี๋ยวพยายามดูทำความเข้าใจนิดนึง คือคือคนคิด project เหมือนคิดมาดีนะ ผมคิดว่าคงต้องจับตามองแต่ว่าผมไม่ไม่ปลื้มตรงที่บอก คือเปิดเกมหลังจากเปิดฟาร์มเนี่ยมันมันแปลกๆอ่ะมันแปลกๆนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวไอ้ตรงเนี้ยเนาะคือผมกำลังมองอย่างนี้ว่า คือเราไม่รู้ว่าการ connect เนี่ยนะครับ แน่นอนมันต้อง connect ด้วย MetaMask ได้เนาะแต่ไม่รู้ว่ามันจะรองรับตัวเอ่อตัวแอป Next ไหมนะครับ ตัว Bit ตัว bitkub Next กระเป๋าของ bitkub ไหมนะครับ ถ้ามันรองรับกระเป๋าของ bitkub อ่ะเออผมถึงสนใจนะครับ ก็เพราะว่าตัวถ้าเราดูกระเป๋าของ bitkub เนาะกระเป๋าของ bitkub เนี่ย อย่างตอนเนี้ยเกมอย่าง Money Moon Village เนี่ย คือมันแทบจะเป็น Official ของ bitkub เลยอะ bitkub นี่คือมี คือมีเนี่ย มีพวกนี้มาให้เลยอะคือมีมีมี ecosystem ของเกมอะจบเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ย คือไม่รู้ว่าเขาเขาแค่ขอใช้ bitkub chain หรือเขาเป็น partner ขนาดไหนเนาะ สมมติเขาใช้ MetaMask อย่างเดียวเนี่ย ก็เท่ากับว่าตัว bitkub เนี่ยจะต้อง ก็ต้องจ่ายค่าแก๊สเนาะ เออ เป็นบิตเป็น เป็น เป็นเหรียญคับนะครับ เออ แต่ แต่ดูเขาตั้งใจทำ project นะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าจับตามองแล้วกันนะครับ เกมนี้เอาเป็นว่าจับตามองแล้วกันว่า มันเป็นยังไงต่อเนาะ เดี๋ยวถ้าผมมี decision ที่น่าสนใจยังไงเนี่ย เดี๋ยว เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเค แต่ว่าตัวเกมมันมี Demo Play ด้วยอ่ะ เรามาลองกันดีกว่า Demo Play ก็ค่อนข้างโหลดนานนะครับ อืม นานเอาเรื่องเลย ตัวเกมอาจจะมีคอนเทนต์ที่ใหญ่นะครับ แต่เออคืออินเทอร์เน็ตผมก็หนึ่งกิกะบิตนะ แล้วก็คอมก็คือ พี ซี ระดับ แรง อาร์ ที เอ็กซ์ เล่น สอง เค สี่ เค นะทำไมมันโหลดนานอย่างนี้นะ เออ โอ้โห แค่ดูแค่ demo เกมก็ไม่ประทับใจแล้วครับ โหลดนานขนาดนี้นี่ผมขอ เออ นานไปปะ อืม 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 นานจุงเบย